ได้เงินจริงหรือเปล่าโกงหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่านะครับ
Work, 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 work. You see me heavy work, work, work.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบเจอกับผมนัทนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดสร้างขึ้นเพื่อให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ถูกต้องสำหรับท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าทำไมต้องมาเทรด Forex นะฮะ ถ้าเทรด Forex เนี่ยสามารถทำรายได้เพิ่มให้กับท่านอีก 1 ช่องทางเนี่ยท่านมองว่ามันจะเป็นผลดีต่อท่านไหมนะฮะ แล้วก็เทรด Forex เนี่ยสามารถช่วยในการแบบพัฒนาสมองสำหรับท่านผู้ที่มีอายุมากนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันดีกว่าว่าเทรด Forex ได้เงินจริงหรือเปล่าโกงหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอยู่ประมาณ 5-6 หัวข้อทุกวันนี้งานแต่ละงานอาชีพแต่ละอาชีพก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องถามกลับไปว่าวันนี้เราเทรด Forex เพื่ออะไร อย่างส่วนตัวผมนะฮะผมเทรด Forex เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายเรื่องกับข้าวนะฮะวันนี้อยากเทรดได้สัก 5 เหรียญ10 เหรียญก็ตกอยู่ประมาณ100กว่าบาท300กว่าบาทก็ช่วยในเรื่องค่ากับข้าวของวันนี้ได้แล้วนะฮะบางท่านก็เทรดเพื่อสร้างเป้าหมายใหญ่เลยครับอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อของใช้นะครับซื้อหลายๆอย่างนั่นนี่นู่นนะครับก็วันนี้นะครับการเทรด Forex ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋านะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเทรดที่ถูกต้องนะครับก็ทุกๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความรู้ของท่านความเข้าใจของท่านและประสบการณ์ของท่านนะครับก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับไม่แนะนำสำหรับท่านที่ร้อนเงินนะครับท่านที่ต้องการแบบเทรดเหมือนการพนันนะฮะท่านที่แบบโอ้ยเอาเงินกู้หนี้ยืมสินเขามาลงนะฮะไม่แนะนำทั้งสิ้นนะฮะทั้งหมดแล้วมันจะทำให้สภาวะตัวเราเนี่ยเครียดและกดดันมากกว่าเดิมนะครับควรที่จะเป็นเงินเย็นหรือว่าเงินที่ฝากไว้กับธนาคารต้องการที่จะมาเพิ่มมูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นก็แบบนี้ก็ได้นะสำหรับในตัว Forex นะฮะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการเทรดมากกว่าไม่ว่าจะเรื่องการมองกราฟวิเคราะห์กราฟนะครับสถานการณ์ข่าวนะครับหรือว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นเกี่ยวกับสงครามนะครับบางท่านก็กำไรบางท่านก็ติดลบนะฮะทุกๆอย่างมันก็จะถูกสอนใน EP ถัดไปนะครับที่ผมจะทำสอนต่อจากคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการเทรดนะฮะผมมีแรงบันดาลใจในการเทรดอย่างหนึ่งคือผมมีเป้าหมายผมอยากได้รถคันหนึ่งวันนี้ผมจะวางแผนละรถคันนี้มูลค่าเท่าไหร่ผมก็เอามูลค่าของรถนะฮะมาหารเฉลี่ยต่อวันว่าเฮ้ยผมจะต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ผมจะต้องเทรดได้วันละกี่เหรียญระยะเวลานานกี่เดือนนะฮะผมถึงจะได้เป้าหมายที่ผมหวังอย่างบางทีมันอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นเป้าหมายใหญ่เกินไปก็ควรจะแนะนำลองมองเหลือสักรายได้ต่อวันนะฮะวันละ5เหรียญ10เหรียญนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยหรือว่าตัวลดหย่อนในเรื่องค่าใช้จ่ายอันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจในการเทรดอีกอย่างผมก็คือ ต้องการที่จะหาความรู้นะฮะหาความรู้หาความเข้าใจหาเทคนิคและวิธีการนะครับที่จะนำมาช่วยเหลือพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เรียนคอร์สแพงๆนะฮะเสียเงินกับการเทรดไปเยอะนะครับล้างพอร์ตก็ผิดทางเทรดเท่าไหร่ก็เครียดนะฮะบางท่านก็ถึงกับนอนไม่หลับนะครับทั้งหมดเนี่ยผมมีวิธีการเทรดที่ง่ายที่สุดของผมโดยที่ท่านไม่ต้องกังวลกราฟอีกต่อไปนะครับก็ผมจะพูดใน วิดีโอถัดไปนะครับเป็นวิดีโอสอนฮะหลังต่อจากวิดีโอนี้นะครับแนวคิดในการเทรดของผมเนี่ยจริงๆเรามองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องง่ายครับแล้วมันจะไม่ยากจริงๆนะฮะการเทรดก็เหมือนกันจริงๆครับมันมีกราฟแค่ขึ้นกับลงมองว่ามันจะขึ้นเราก็เข้าออเดอร์ buy มองว่ามันจะลงเราก็เข้าออเดอร์ sell แต่มนุษย์เรานะฮะสร้างตัวช่วยขึ้นมาที่เรียกว่า indicator เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวบ่งบอกถ้าเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวที่ทำให้เราแบบเกิดความมั่นใจว่าจุดเนี้ยฉันจะเข้าออเดอร์ buy จุดเนี้ยฉันต้องการที่จะเข้าออเดอร์ sell มนุษย์เราทำ indicator ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวชี้วัดแต่มองย้อนกลับไปนะฮะไอ indicator สร้างจากอะไรก็สร้างจากแรงซื้อขายหรือว่าตัวชี้วัดในอดีตที่ผ่านมาแล้วอะไรคือแรงซื้อขายหรือว่าตัวชี้วัดในอดีตที่ผ่านมาไม่ยากครับทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข่าวผ่านมานะก่อนหน้านั้นครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแรงซื้อขายนะฮะแรงซื้อขายจะทำให้กราฟเกิดอะไรก็แค่มองไม่ยากครับเกิดแนวรับแนวต้านแค่นั้นเองเกิด trend line เป็นเทรนขาขึ้นเทรนขาลงแค่นั้นเองอันนี้คือตัวบ่งบอกที่คนเราสร้าง indicator ขึ้นมาลองสังเกตดูไหมครับเวลาเราเทรดใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีความรู้อะไรเลยแต่กลับกลายเป็นว่าเราเทรดได้กำไรตลอดพอเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นฉันต้องการหา indicator ที่จะมาช่วยในการเทรดพอได้ indicator เทพๆมาตัวหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับสมองเราฮะสมองมนุษย์เราจะเกิดความลังเลครับในการเข้าออเดอร์ปกติตำแหน่งนี้ฉันจะ buy นะเอ้ยปกติตำแหน่งนี้ฉันจะ sell นะแต่ทำไม indicator บอกให้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับความคิดที่ฉันเคยผ่านมาในอดีตอันนี้ก็จะเป็นตัวในการลังเลให้เรานะฮะบางที indicator ก็สามารถทำให้เราได้กำไรก็จริงบางทีก็ตรงกันข้ามทำให้เราขาดทุนก็มีนะแนวคิดในการเทรดก็สรุปง่ายๆครับไม่มีอะไรยากครับแต่เพียงแค่ว่า mindset ของเราเนี่ยยังเป็น pattern เหมือนกับหลายๆคนที่เทรดอยู่หรือเปล่านะฮะลองมองในมุมที่กว้างออกมาครับเราจะเห็นวิธีการเทรดอีกมากมายและเป็นวิธีการเทรดที่เป็นพื้นฐานจริงๆโดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวช่วยอะไรมากมายให้เราเครียดและวิตกกังวลนะครับในส่วนของคำว่า forex หลายๆท่านคงรู้จัก forex มาก็เยอะหลายๆท่านคงได้ยิน forex มาในทิศทางที่ไม่ดีนะฮะในทิศทางของเรื่องฉ้อโกงต่างๆนานาจริงๆแล้ว forex จริงๆคือการเทรดด้วยตัวเราเองนะฮะเทรดด้วยตัวเราเองนะฮะไม่แนะนำให้ฝากใครเทรดนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ที่มากพอนะครับ forex เนี่ยเราเทรดด้วยตัวเราเองกำไรก็ตัวเราเองขาดทุนก็ตัวเราเองไม่ต้องโทษใครครับแล้วกราฟที่ท่านเห็นใน forex เนี่ยมันอ้างอิงมาจากตลาดโลกอ้างอิงมาจากภาวะตลาดจริงๆของคู่เงินนั้นๆนะฮะสกุลเงินนั้นๆนะครับ forex เนี่ยจริงๆมันคือการเทรดส่วนต่างของค่าเงินมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น USD JPY นะฮะก็คือ USD ก็อเมริกานะฮะ JPY ก็เงินเยนของญี่ปุ่นนะฮะก็เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเงินอเมริกาไปแลกเงินญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมี gap เรียกว่าส่วนต่างของค่าเงินนะฮะเราก็แค่มองว่าค่าเงินมันจะขึ้นค่าเงินมันจะลงแค่นั้นเองครับมองง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเรื่องของการเทรดทองทองก็เป็นสินทรัพย์ที่มีจำนวนจำกัดก็คือใช้แล้วหมดไปนะฮะแล้วมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันอ้างอิงจากค่าเงิน USD พี่ใหญ่ของเราที่เป็นเจ้าใหญ่นะครับที่ควบคุมราคาทองของเราในปัจจุบันนี้นะครับ Forex มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับแต่ที่เรากลัวคือเราไปเจอข่าวที่ทำให้เราเกิดความวิตกกังวลว่าเราจะโดนหลอกไหมแนะนำเรียนรู้เองเทรดเองดีที่สุดครับท่านจะไม่โดนหลอกนะครับและที่สำคัญท่านต้องมีโบรกเกอร์ที่ท่านไว้วางใจได้อันนี้คือสำคัญมากๆเลยบางโบรกถอนเงินไม่ได้นะฮะโบรกก็คือโบรกเกอร์โบรกเกอร์คือเหมือนตัวกลางนะครับที่ทำให้เราฝากเงินเข้าไปก็เหมือนเป็นธนาคารออนไลน์นะฮะฝากเงินเข้าไปเพื่อที่จะเติมเงินเนี่ยมาเทรดในแอปพลิเคชันที่เรียกว่า MT4 นะฮะ MT4 ก็คือ search ใน Play Store นะฮะในโทรศัพท์เราเนี่ย search โหลดมา MT แล้วก็4นะฮะ MT4 เท่านั้นนะครับถ้าเกิด MT5 ก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนิดนึงแต่ไม่ต่างกันมากนะครับส่วนตัวผมก็ใช้แอปพลิเคชันที่เรียกว่า MT4 อ่ะไหนๆก็ไหนๆละวันนี้เราทำการ stream เราก็จะแนะนำแอปพลิเคชัน MT4 ในตัวของคอมพิวเตอร์นะครับก็ง่ายๆครับท่านเปิด Google มาฮะ search ไปฮะว่า MT แล้วก็เลข4ฮะ Enter เข้าไปฮะไม่ใช่นะฮะที่เห็นมาพวกนี้ก็จะเป็น MT4 ที่อ้างอิงจากโบรกเกอร์นะฮะอันนี้ยังไม่แนะนำนะครับท่านจะเจอตรงนี้ MetaTrader 4 นะฮะ Platform for Forex Trading and Technical Analysis นะฮะท่านก็คลิกเข้าไปฮะอ่านดีๆฮะตรงนี้นะฮะ MetaTrader 4 กดเข้าไปฮะคลิกเข้าไปอันนี้สำหรับคอมพิวเตอร์นะฮะกดไปที่ตรงนี้ครับตรงนี้ MetaTrader 4 MetaTrader 4 นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดครับ Windows ดาวน์โหลด MetaTrader 4 ฟรีนะฮะคลิกไปเลยฮะเริ่มดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดมาแล้วเปิดฮะเปิดหน้าตาของแอปพลิเคชันขึ้นมาอันนี้เป็นในคอมพิวเตอร์นะฮะกด next ฮะรอแป๊บหนึ่งครับ จริงๆแล้วการเทรด Forex มันไม่ได้น่ากลัวครับพี่ๆทุกท่านจำไว้ครับมันน่ากลัวที่สุดคือตัวเรานี่แหละครับน่ากลัวที่สุดครับกำไรแล้วไม่ปิดฮะขาดทุนแล้วไม่ยอม cut นะฮะเอ้ยกราฟขึ้นทำไมคุณไม่ buy นะฮะกราฟลงทำไมคุณไม่ sell นะฮะท่านต้องลองเทรดเองครับจะรู้นะครับสำคัญสุดคือตัวเราครับความโลภอยู่ที่ตัวเรานะครับนะฮะ
Incoming mail.
อันนี้คือแอปพลิเคชัน MT4 นะฮะผมขอปิดไปทั้งหมดก่อนเปิดมาก็จะเจอแบบหน้าตาเมื่อกี้เลยนะฮะผมขอ add คู่เงินคู่ทองไปก่อน USD Gold vs US Dollar นะครับได้มาแล้วครับลากมาครับอันนี้คือในคอมพิวเตอร์นะครับเปิดเต็ม เราจะมาตั้งค่าสีตัว MT4 กันดีกว่านะครับ Property ฮะ Property นะมาที่ Color ฮะ bar up นะฮะ เขียว bar down ก็สีแดงครับ มันจะมองง่ายครับ เขียวขึ้นแดงลงฮะ blue candle นี้เป็นสีเขียวฮะ bear candle นี้ก็เป็นสีแดงครับ มันสีก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านด้วยนะฮะ เอา grid ออก โอเค grid นี้ก็จะเป็นช่องตารางนะฮะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีโบรกเกอร์หรือว่ายังมีความสงสัยนะครับ ในเรื่องของการเทรดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในตัว QR code ข้างล่างนี้ได้เลยครับ เป็น Line Official นะครับ ทักเข้ามาก็จะมีน้องแอดมินที่คอยให้คำตอบให้คำปรึกษากับพี่ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อน แต่เดี๋ยวก่อนสรุปคร่าวๆนะครับ ก็ขอพูดย้ำอีกทีนึงนะครับหัวข้อที่พูดไปวันนี้ก็จะมีแนวคิดในเรื่องของการเทรด Forex ครับ อันนี้สำคัญจริงๆครับ แนวคิดนะฮะ ปรับ mindset ในตัวเราก่อน ถ้าเรายังใช้ความคิดเหมือนคนอื่น หรือว่าใช้เทคนิค หรือว่าลอกวิธีการเทรดของคนอื่นอยู่ เราก็ยังไม่มีวิธีการเทรดที่เป็นตัวของตัวเรานะฮะ ความคิดของเราก็จะถูกปลูกฝังตามๆเข้าไป ลองหาอีกมุมมองหนึ่งในการเทรดนะฮะ แล้วท่านจะสามารถทำกำไรแล้วก็เอาชนะในตลาดได้นะกำไรแล้วให้ปิดขาดทุนก็พยายามคัดให้เป็นนะฮะ แล้วที่เหลือผมจะมาสอนใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. So me for that work, work, work.
อย่างบางท่านที่เทรดเข้ากราฟตลอดเวลาวิตกกังวลตลอดเวลานะครับไม่เป็นอันกินอันนอนอันไปทำงานอย่างอื่นเลยนะครับบางท่านก็ล้างพอร์ตนะฮะจนแบบโอ้ท้อมากไม่อยากจะเทรดเลยถ้าท่านหายไปจากการเทรด1วัน1สัปดาห์1เดือนเท่ากับว่าวันที่ผ่านมานั้นน่ะคนคนอื่นน่ะเขาเติบโตกว่าเราไป1วัน1สัปดาห์1เดือนแล้วนะครับเทคนิควิธีการสภาวะควบคุมจิตใจของเขาโตกว่าเราไปนะฮะแนะนำว่าเวลาท่านท้อท่านขาดทุนนะให้หยุดพักแป๊บหนึ่งตั้งสติก่อนหาเหตุและผลว่าทำไมเราถึงขาดทุนนะฮะทำไมเราถึง ไม่ยอมคัดกำไรนะฮะทำไมเราถึงได้กำไรเราพยายามหาเหตุผลทุกอย่างในเวลาเราเข้าออเดอร์ครับไม่ว่าจะขาดทุนไม่ว่าจะกำไรหาเหตุผลของมันนะครับหาข้อผิดพลาดของตัวเองครับแล้วท่านจะรู้จุดของตัวเองและพยายามเทรดตลอดเวลาครับอย่าหายครับวันที่เราหายคือวันที่คนอื่นเติบโตคือวันที่คนอื่นก้าวนำเราไปแล้ว1ก้าวอย่าให้เป็นเช่นนั้นครับพยายามฝึกตลอดเวลาและท่านจะค้นพบวิธีการเทรดของท่านเองครับ